สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม Bird Basic นะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาตอบกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับของจากสมาชิกนะครับก็ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตอบเยอะนะครับในคลิปที่อยู่ในช่อง Channel Bird Basic Bass นะครับก็คือเป็นในเรื่องของการตอบกระทู้นะครับแต่ถ้าในเพจก็จะเป็นการเรียกฝึกเบสผมก็จะใช้กลยุทธ์ทุกอย่างที่ผมเคยฝึกมานะครับในการเล่าเรื่องแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นมีเรียนออนไลน์ด้วยนะครับเป็นเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวนะครับก็จะมีสอนนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ก็ กระทู้ คำถามมานะครับว่า สอนวิธี การฟังการฝึกหูแกะเพลงโดย แบบไม่เปิดคอร์ดได้ไหมครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยสำหรับผมนะครับก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมจะกล่าวเกริ่นก่อนนะครับว่าการเล่นสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยต่างกันสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะมีหนังสือคอร์ดไอ้คนที่มีคอร์ดได้ก็ต้องไปซื้อหนังสือมาเล่มละ50 บาท70 บาทอะไรก็ว่านไปอาจจะเป็น The Best of แห่งปีก็ได้รวมมาเยอะๆสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องปริ้นอะไรนะสำหรับรุ่นผมแกะนะครับก็เลย ต้องมีความพัฒนาการเยอะหน่อยในเรื่องของการแกะงั้นหูสำคัญเป็นโลกแห่งจินตนาการโลก จะมีคอลัมน์มีคำพูดหนึ่งจากพี่เล็กคาราบาวที่กล่าวไว้ว่าหูเนี่ยใช้หูเนี่ยสำคัญสุดเลยเป็นจินตนาการของนิ้วเลยเวลา ดูสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์เนี่ยผมฟังปุ๊บผมรู้สึกว่านี่แหละคือแก่นแท้ของดนตรีที่วงคาราบาว แบบ ขึ้นมาแล้วผมก็แกะเพลงคาราบาวเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันเป็นลูกที่มันยากมาฝึกพัฒนาได้หมดเลยนะครับอย่าไป fix แนวเฮ้ยเป็นแนวเพื่อชีวิตไม่เอาเฮ้ยเป็นแนวลูกทุ่งไม่เอาทุกแนวคือดนตรีหมด นะครับคือดนตรีหมดแต่อยู่ที่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเข้าฟังนะอาจจะเล่นอันนี้เยอะไปหน่อยแต่ถ้าให้ดีควรเล่นวาไรตี้นะครับหลายๆแนวหลายๆแนวขึ้นมาวันหนึ่ง คุณจะเจอคนที่หลายๆรูปแบบเข้ามาขอเพลงคุณพออัดเพลงนี้ไม่ได้เดี๋ยวขอเล่นเพลงนี้แทนนะครับอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับโอเค ถ้าแล้วจุดประสงค์หลักของวันนี้ของเราที่เราจะทำการ แนะนำกันก็คือเรื่องของการแกะเพลงโดยที่ไม่ใช้หูโดยที่ไม่เปิดคอร์ด ก็คืออย่างแรกเลย ใช้หูแน่นอนต้องใช้หูใช้หู การฟังจังหวะ pattern และกติกาของมันมีอยู่ ทำไมเราต้องไล่สเกล ทุกคนที่เรียนออนไลน์กับผมจะต้องโดนสเกล3นิ้ว แล้วก็สเกล7 sharp 7 flat ทุกคนนะครับเพื่อให้รู้ว่ากติกาเพลงนี้เป็นยังไง แล้วเราจะรู้ช่องมัน <coughs> คราวนี้การแกะเพลง เริ่มต้นควรได้ pattern คอร์ดมันก่อน pattern คอร์ด pattern ตัวของมันนะครับตัวของวลีของเพลงก็คือคอร์ดแรกกันแหละอ่ะคือคอร์ดธรรมดาก่อน อย่างเงี้ยอ่ะผมแนะนำเป็นคีย์ E นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า คีย์ E ไล่มาอ่ะ เห็นไหม พอเราไล่ได้ปุ๊บคราวนี้ คอร์ดมันมีอยู่ 4ลักษณะที่ผมก็กล่าวเสมอเวลาผมสอนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในอะไรในเพจด้วยในห้อง YouTube ด้วยเนี่ย คือคอร์ดเนี่ยมันมีอยู่สี่ลักษณะ ก็คือ ต่ำ ต่ำมาก สูงกับสูงมาก สูงมากในที่นี้ก็คือมันจะวนรอบอยู่ในสเกลหมด เขาเรียกว่าคอร์ดที่อยู่รอบตัวสเกล สมมติว่าผมจบ D เมื่อกี้เป็นคีย์ E นะครับเป็น D เนี่ย คอร์ดในเพลงมันอยู่แค่นี้แต่เราต้องไปรู้ไปเรียนหลักก่อนว่าคอร์ด1เป็น major คอร์ด1 major อย่างนี้ปุ๊บ ให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นทาง minor เอ้ยไม่ใช่เป็นคอร์ด minor ผมก็จะมองเป็น minor เลยคอร์ดนั้นแต่ถ้าถามว่าเล่นเล่นเยอะไหมก็คงเล่นไม่เยอะเพราะว่าไม่ได้เป็นคอร์ดหลัก มุดเป็น A เพลงเดินสูงมาก เนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ย ต่ำ ต่ำมากต่ำมากก็เป็น E ไปเลย เวลาจับเสียงเสร็จปุ๊บเราจำยังไง สมมติว่าเป็นเพลง เพลงนี้เลยอ่ะ ขวานบินเลยอ่ะ
งามกว่า เธอช่างงามกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้
F sharp แล้วมา B ให้เราจำเป็นช่องบล็อกไว้ F B ได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นแค่ทีเดียว แต่ให้รู้ว่า1คอร์ดนั้นมันเป็น1ห้องหรือ2จังหวะเราต้องจำแค่นี้ เธอช่างงามกว่าใคร
งอำ ยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมให้
อ่ะกลับมันเหมือนเดิมคอร์ดปึ๊บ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  เห็นไหม จำแค่นี้แล้วก็เล่น ทีละห้อง เราก็จำได้แล้ว verse หนึ่งของเพลง พี่โซคูกับพี่สิงโตจำอยู่แค่นี้ปั๊บ เห็นไหมพอได้ปุ๊บเราก็มาจำท่อนออกไปอ๋อท่อนเพลงมันเป็นอย่างนี้อ๋อเวลามันลงมันอย่างนี้อ๋อเราต้องจำรับรู้และพัฒนาออกมาแค่นั้นเอง ก็คือการแกะเพลงบ่อยๆเล่นเพลงบ่อยๆเพลงหลายๆสไตล์หลายๆหลายๆ character ของบทเพลงแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากนะครับแกะผิดแกะถูกผิดก็ไม่เป็นไรโลกไม่แตกแต่เราก็มาแก้ไขเพื่อไปเล่นกับวงอีกทีนึงแค่นั้นเองนะครับแล้วที่สำคัญ ถ้าเรา ดูคอร์ดบ่อยๆเราก็จะติดคอร์ดเหมือนผมข้อเสียคือติดโน้ตก็เล่นโน้ต แต่ถ้าเพลงไหนแกะสดปุ๊บจำได้เลยยังไงก็จำได้แต่ถ้าเล่นโน้ตเมื่อไหร่เขียนเป็นโน้ตมาเมื่อไหร่แกะปุ๊บแล้วเขียนเป็นโน้ตผมไม่จำแน่นอนไม่ได้จำแน่นอนก็ต้องกลับมาดูโน้ต <laughs> บางทีก็มีผิดพลาดได้นะครับผมก็ผิดผมก็เล่นผิดก็ยิ้มกันไปเอ้ย อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ การเล่นผิดมันแก้ไขได้ แต่ในเรื่องของ อารมณ์ที่เราไปใส่กับคนที่เล่นผิดอ่ะคนนั้นเขาจะจำทั้งชีวิตและเขาจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่า มันจะติดตัวเขาไปแต่เราเขาพยายามช่วยเหลือกันแค่นั้นเองช่วยเหลือกันเฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้นะลองรับฟังกันนะเฮ้ยมันต้องเล่นอย่างนี้นะมัน การ สิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงคือคำตินะไม่ใช่คำชม <laughs> ถ้าวันหนึ่งมีคนบอกว่าอุ๊ย โอ้เล่นสแลปสวยสวยมากเลยโอ้โหโอเคมากเลยผมก็จะเล่นอยู่แค่นั้นแหละผมก็จะเล่นตลอดไป แต่ถ้าวันหนึ่งมีคนบอกว่า เฮ้ยสแลป ไม่ได้เรื่องเลยอะมันกระตุกกระตุกอะไร คำนั้นแหละผมจะเอามาซ้อม แล้วมาเป็นพลังให้กับผม เพื่อมาซ้อมให้มันดีขึ้น ให้เขาเห็นมันดีขึ้น เราใช้คำติมาพัฒนาตัวเราเปลี่ยนแปลงตัวเราให้ได้ อยู่ที่ว่าเราไม่สามารถ เขาเรียกว่าไม่สามารถจะบอกใครได้ว่าเฮ้ยอย่าติแค่นี้แต่แค่นี้เราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราสามารถควบคุมในเรื่องในสิ่งที่เราเขาเรียกว่า สิ่งที่เราจะรับฟังได้ว่าเราจะมาใช้ยังไงนะครับทั้งนั้นแล้วการแกะเพลงบ่อยๆแกะผิดแกะถูกก็ไม่ใช่เรื่อง ที่ต้องเสียใจอะไรมากมาย ก็เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองนะครับมีหลาย ๆ ท่านก็เข้ามาอาจารย์ผมแกะผิดผมวงด่า อะไรเงี้ยผมก็พยายามจะอธิบายประมาณนี้ให้ฟังนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเคยเล่นผิดนะครับ เล่นผิดแล้วผมก็บางทีก็มีเครียดบ้าง แต่ผมกลับเฮ้ยเอามาพัฒนาตัวเราให้ได้แค่นั้นเองนะครับ โอเคถ้างั้นแล้วที่บอกว่าการฝึกหูก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้โห เล่าเรื่องอื่นซะนานเลย <coughs> อย่าลืมแกะลองแกะเพลงนี้ก็ได้ขวานบินเนี่ยนะลองฟังเพลงนี้จะไปอยู่ในคีย์ E major ไล่แบบ เล่นอยู่แค่นี้ก็ได้ ยังไงก็มีอยู่แค่นี้แต่ถ้าแตกออกไปอาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ
ผิดที่ฉันได้เจอ
คอร์ด5 5หรือ4คอร์ด4
กว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ควานของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้น
โอเคคอร์ด4ครับโทษทีเมื่อกี้โทษเมื่อกี้คอร์ด5ผมนึกว่าคอร์ดวน คอร์ด4ก็สำคัญใช้ในเรื่องของท่อนคอรัสเยอะนะครับหรือท่อนฮุกนี่แหละครับใช้เยอะนะครับอ่ะ ประมาณนี้ลองไปแกะดูนะครับลองไปแกะดูลอง มันต้องมีทดลองสักเพลงนึงที่เราต้องมั่นปฏิญาณไว้เลยว่าเราจะไม่ดูคอร์ด คุณก็ทำได้แล้ว ผิดก็ต้องผิดแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยากนะครับผิดก็เริ่มต้นใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับโอเคแล้วถ้ายังไงปุ๊บมีคำถามไงก็ลองสอบถามเข้ามานะครับคือบางทีเนี่ยห้องผมเนี่ย จะไม่ค่อย cover cover นี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเล่นงี้บ้างแต่ว่า ถ้าดู cover บ่อยๆดูเขาเล่นอาจเราเอามาพัฒนาไงเพราะอาจจะเป็นปัจจุบันแต่ถ้าเราฝึกเล่น แนะนำหลายๆผู้หลายๆคนหลายๆมือเบสหลายๆคนมารวมกันเนี่ยแล้วดูวงนี้ดูอาจารย์นอดูอาจารย์หนุ่ยดูอาจารย์แป๊บอะไรเงี้ยหลายอย่างเข้ามารวมกันดู พี่แมนอะไรเงี้ยหลายๆคนเข้ามาเฮ้ยใช้ลูกอะไรแล้วมาพัฒนาเรานั่นคืออนาคตเชื่อผม นะครับโอเคแล้วถ้ายังไงแล้วก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับก็มาแนะนำให้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณ <laughs> สำหรับคำถามมาด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมนะครับเป็นช่อง ง่ายๆสบายๆนะครับ ขอบคุณครับ
สนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฟันเพราะควานของฉันไม่คม คนที่มีบาปกรรมเจอแต่ความเสียใจประจำมันก็